ถนนสี่พระยา 400 ไม้แถมให้ด้วยนะครับซื้อ10ไม้แถม1ไม้โอ้โหแม่ค้าใจดีมาก ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ จุงกะแมวมองบอลเรื่องนี้นะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับประแดงเพลินหรือว่าทิดเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็ มาอยู่ที่ถนนสี่พระยานะครับซึ่ง ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนเก่าแก่นะครับแล้วก็เรามาตามล่าหาร้านร้านหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อว่าร้านลูกชิ้นเจเล็กนะครับซึ่ง เป็นร้านลูกชิ้นทอดที่อร่อยนะครับแล้วก็ขายมานานมากแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปพิสูจน์กันดูนะครับว่าร้านนี้นะครับลูกชิ้นทอดอร่อยจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตามผมมาครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องตามผมมาครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินหาร้านอยู่นะครับก็เขาบอกว่าร้านอยู่แถวแถวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปกันเลยครับตอนนี้เรากำลังเดินตามล่าหาอยู่นะครับว่าร้านนี้อยู่ไหนนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับร้านลูกชิ้นเจเล็กอันนี้ต้องแนะนำก่อนนะครับคือเจเล็กนะครับเจเล็กเจ้าของร้านลูกชิ้นทอดถามหน่อยขายที่นี่มานานหรือยังครับ
แล้วค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
15 ปีแล้วได้มั้ง
15 ปีขายตรงนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วทำไมถึงขายอยู่ได้นานขนาดนั้น
เสียภาษีไหม ก็ไม่มีคนเลี้ยงไงก็เลยต้อง
อ้าวอ๋อไม่มีคน <laughs> แล้วขายดีไหมครับเนี่ยปกติ
ขายของ ก็ขายได้
ขายได้
ต้องอดทน
วันหนึ่งนี่ขายประมาณกี่ไม้ถ้าหากว่าอย่างวันปกติธรรมดา
ประมาณเกือบ3หรือ4 40 400อ่ะ
400 ไม้
อืม
แล้วถ้าหากว่าแบบ
ไม้ละ10 บาท
เป็นช่วงที่พีคแบบ มีเทศกาลหรือว่าช่วงที่แบบคนเขากินเยอะๆเนี่ย สูงสุดเลยสูงสุดเลยถึง500ไม้ไหม
เทศกาล เกิน
เกิน500ไม้ก็ถือว่าขายดี
ถูก
นี่คือขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
2 โมงถึง4 ทุ่ม
2 โมงนี่ก็คือบ่าย 2 บ่าย
บ่าย 2
2 โมงถึง4 ทุ่มนะครับนะก็ขายจนกว่าของจะหมดหรือว่าหมดแล้วก็เลิก
หมดแล้วก็เลิก
แล้วหยุดวันไหนบ้างครับ
ไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดขายทุกวันโอ้โหขยันมากเลยเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาชิมนะครับลูกชิ้นทอดของอาเจ้นะเดี๋ยวมีอะไรแนะนำบ้างเมนูอะไรอร่อยๆอ่ะ
มันก็ดีหมดแต่ว่าอยู่ที่คนชอบกินอย่างไหนเพราะว่า
แล้วถ้าหากว่าผมจะสั่งไม้ละ 20 บาทเนี่ย5 ไม้
เอาเชิญมา 5 ไม้
แล้วก็เอาไม้ละ10 บาทเนาะ
เชิญหนูแถมไม้หนึ่งนะบอกก่อนนะ
เขาบอกว่าแถมให้ด้วยนะครับซื้อ10ไม้แถม1ไม้โอ้โหแม่ค้าใจดีมากนะครับนะมีลูกค้าประจำมากนะครับเพราะว่าร้านนี้ขายมานานนะครับ15 ปีแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาลองจวดๆกันดูนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับลูกชิ้นเจเล็กนะครับโอ้โห นะครับนะ
เรา
แล้วเมื่อกี้นี้เราสั่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชิมตรงนี้เลยนะครับนะ นี่
100อย่างเงี้ย
คือลูกค้าเจ้าหนึ่งนะครับมาซื้อนะครับโอ้โหก็ถือว่าขายดีนะครับนะ วันหนึ่ง500 กว่าไม้เนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับนะ บอกตรงนะครับอ่ะนะครับคือตอนนี้นะครับเราสั่งไป6ไม้นะครับนะก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา กินแบบลูกชิ้นยืนกินนะครับนะตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ลูกชิ้นที่เขาบอกว่าเด็ดๆนะของเจ๊เล็กนะครับนะอร่อยนะรสชาติจะฉ่ำอร่อยขนาดไหนนะครับนะอันนี้ก็คือราดน้ำจิ้มแล้วเนาะเจ๊ราดน้ำจิ้มนะเป็นน้ำจิ้ม2 สูตรนะครับ
จุดเด็ดคือ กระเทียมโทน
คือสูตรเด็ดเขาบอกว่าอยู่ที่กระเทียมโทนนะครับแล้วก็เป็นน้ำจิ้ม2สูตรคือแบบเปรี้ยวกับหวานนะครับนะเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับนะ อันนี้นะครับ อร่อยนะครับอันนี้เป็นไส้กรอกแบบลูกชิ้นชีสนะครับข้างในนะครับแล้วก็ อร่อยนะครับ ผัก วันนี้นะครับเราอยู่ข้างถนนนะครับแล้วก็กำลัง กินลูกชิ้นร้านเจ๊เล็กอยู่นะครับคือเปลี่ยนบรรยากาศนะครับปกติเราจะนั่งในร้านนะครับแต่วันนี้เรามายืน กินลูกชิ้นริมทางนะครับซึ่งเขาบอกว่าอร่อยจริงแล้วเราก็มาชิมก็อร่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องมาทานด้วยกันเด้อครับจวดๆอร่อยมากเจ๊ สมคำร่ำลือนะครับว่าอร่อยนะครับ อร่อยมากเลย นี่จะมีที่เป็นไข่นกกระทาด้วยนะครับเนาะ ห่อเกี๊ยวเสร็จแล้วก็ทอดนะครับแล้วก็เป็นไข่นกกระทานะครับอันนี้ครับ ร้อนๆนะครับราดน้ำจิ้มนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผัก เจ๊กินไหมเนี่ยกินไหมกินด้วยกันไหม
กิน ฮะได้
อร่อยไหม อร่อยนะ
อร่อยเพราะว่า
ทอดใหม่ๆนะครับสุดยอด
ของพวกนี้ ต้องไปเลือกมานะตัวที่ไม่ดีเจ๊จะไม่เอามา
ใช่เจ๊เลือกแล้วมีวิธีการเลือกยังไงในการที่เราจะเลือกได้แบบของสดแล้วก็ดูแล้วก็
คือ
คุ้มกับเงินที่ลูกค้าจ่ายไปเนี่ย
อย่างที่ว่าตัวละ100อ่ะ เขาบอกว่าปานกลางแต่อย่างดีอ่ะมันจะแพงถึง150เจ๊ก็ซื้ออย่างโลละ150
ครับ
180
ผักก็สดมากเลย ขออนุญาตนะเจ๊ผมกินแล้วอร่อยมากอร่อยหยุดไม่ได้แล้ว
ไหมเหลือ 2แผ่นเอง
สุดยอดมากเลยนะครับ ร้านนี้ขายดีนะครับดูลูกค้านะครับลูกค้ารอเยอะมากเลยนะครับ
เอาหมดไหม
อร่อยครับพ่อแม่พี่น้องอร่อยมากนะครับลูกชิ้นแบบคล้ายแบบริมถนนนะครับเขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดนะครับนะก็คือเขาเรียกว่าอาหารริมถนนนะครับแล้วก็เป็นลูกชิ้นเจ้าเก่าแก่นะครับขายมา15 ปีแล้วนะครับอร่อยมาก พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับตามมาได้นะครับอร่อยนะครับร้านนี้นะครับ ใช้มือเลย
นี่ของ แท้บอกว่า พี่หอมเอา
เจ๊เล็กบอกว่าสูตรเด็ดนะครับก็คือใช้กระเทียมโทนนะครับในการปรุงเครื่องน้ำจิ้มนะครับอร่อย อร่อยมาก ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็จะกราบขอบพระคุณมากๆนะครับถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วก็ชมให้จบนะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็แนะนำอาหารเด็ดๆให้เรานะครับก็เราก็จะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เท่าไหร่คะ อุ่นอยู่นะร้อนอยู่นะ
ก็ถ้าหากยืนกินแล้วไม่สุภาพหรือว่ายังไงก็ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับนะเราแบบชอบแบบบ้านๆนะครับนะเพราะโดยปกติเราจะนั่งในร้านนะครับแต่วันนี้เรามายืนริมถนนนะครับ ผู้คนก็เดินผ่านไปผ่านมานะครับแล้วก็รถก็วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดความอร่อยของเราได้นะครับลูกชิ้นอร่อยมากจวดๆครับ ดูนะครับเมื่อกี้ของเยอะมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ลูกค้ามาซื้อนะครับแป๊บเดียวนะครับคนละ10ไม้คนละ5ไม้คนละ6ไม้นะครับนะเกือบหมดแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรามาช้ากว่านี้นะครับอาจจะไม่ได้กินก็ได้นะครับเพราะว่าของจะหมดก่อนนะครับอันนี้ก็คือ
ซื้อไส้กรอกดีกว่า ไส้กรอก
เพิ่งจะ2 ทุ่มกว่าเองนะครับนะ
ไม่เป็นไร นะ
ร้อนก็ร้อนอร่อยก็อร่อยนะครับ จัดไป ดูน้ำจิ้มครับ เด็ดเผ็ดอร่อยนะครับสุดยอด กระเทียมโทนนะครับ อร่อยมากนะครับแต่ไม่หมดครับ อร่อยอิ่มครับ คือของก็ทอดใหม่ๆอร่อยๆนะครับแล้วก็น้ำจิ้มก็เด็ดนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับถ้าเข้ามารับชมนะครับก็ถ้าหากว่ามีเวลาหรือว่าแวะผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับลูกชิ้นเจ๊เล็กหรือว่าลูกชิ้นปลาเล็กนะครับนะขายมามากกว่า15 ปีแล้วนะครับ อร่อยน้ำจิ้มเด็ดนะครับแม่ค้าใจดีนะครับ ถูกใจให้ฟรีนะครับ <laughs> ถ้าถูกดีก็อาจจะแถม1ไม้นะครับ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับนะ อร่อยนะครับอ่ะโอเคดื่มน้ำหน่อยแล้วกันนะครับอิ่มแล้วนะครับ สุดยอด โอ้โหอร่อย ก็ไม่หมดนะครับวันนี้ก็อิ่มแล้วนะครับอ่ะก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อิ่มนะครับอร่อยนะครับเด็ดมากสุดยอดนะครับก็ วันนี้คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับถ้าหากว่าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาด นะครับคลิปที่เราลงใหม่ทุกวันนะครับวันนี้คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับจุงกะออกุลมาเอาบองโอนเรื่องเนียนะครับก็จุงกะสวัสดีครับพบกันใน EP หน้าครับบ๊ายบายอร่อยมากครับลูกชิ้นเจเล็กนะครับอร่อยมากจวดๆครับสุดยอดครับบ๊ายบาย